เอาละครับเดี๋ยวเราไปต่อที่พิธียกเสาเอกเสาโทนะครับของจังหวัด ศรีสะเกษครับ หนึ่งเดียวในโลกนะครับพิธียกเสาเอกเสาโทกันกันชัวนะครับโดนตาบูชาบรรพบุรุษบายสีบ้านสู่ขวัญเมืองรุ่งเรือง สองพัน ขอไปครับเมืองรุ่งเรืองสองร้อยสิบสองปีศรีสะเกษครับ คณะสงฆ์อำเภอไพรบึงและวัดบ้านสำโรงพลันได้ร่วมกับอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษประกอบพิธียกเสาเอกเสาโทกันซันโดนตา บูชาบรรพบุรุษนะครับบายสีบ้านสู่ขวัญเมืองรุ่งเรืองการสร้างเมืองศรีสะเกษครบรอบสองร้อยสี่สิบสองปีโดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานประกอบพิธียกเสาเอกเสาโทกันซันโดนตาซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาโบราณของชนเผ่าเขมรในการสร้างกันซันสี่ต้นสี่ทิศ รอบหอระฆังนะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงบรรพบุรุษผู้ล่วงลับและเป็นการอนุรักษ์ให้อนุชนรุ่นหลังได้รักษาสืบสานประเพณีรำตะรดมาถึงปัจจุบัน
ค่ะซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวแห่งเดียวในโลกค่ะที่มีพิธียกเสาเอกเสาโทกันชันโดนตาค่ะรอบหอระฆังให้เป็นอนุสรณ์ระลึกถึงบรรพบุรุษที่อนุชนคนรุ่นหลังต่างๆนะคะได้รักษาสืบสานคู่กับประเพณีรำตะรดมาถึงปัจจุบันซึ่งกันชันนะคะก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งในการแสดงของรำตะรดค่ะเดิมทำจากไม้ไผ่ค่ะพร้อมติดตั้งกระดิ่งด้านบนเพื่อเคาะเป็นสัญญาณหรือว่าเป็นจังหวะประกอบปัจจุบันรำตะรดนะคะซึ่งเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านค่ะที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติกรุงเทพมหานครค่ะ